วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบ คน ซึ่งเนติบัณฑิตยสภาได้ตั้งสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาขึ้น เพื่อประสิทธิ์ประสาทและส่งเสริมการศึกษาวิชานิติศาสตร์ และความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพทางกฎหมาย การดำเนินงานของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา มีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ มีการจัดหลักสูตรพิเศษเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญแก่นักกฎหมายและบุคคลทั่วไป เนติบัณฑิตทุกรุ่นต่างมีความสำนึกว่าการรักษาความยุติธรรมในแผ่นดินไม่ควรจะถือเพียงขอบเขตของกฎหมาย จำเป็นต้องขยายออกไปให้ถึงศีลธรรมจรรยา ตลอดจนเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า
เนติบัณฑิตใหม่ ควรจะได้รับการชี้แนะให้ทราบแน่ชัดว่า กฎหมายทั้งปวงจะธำรงความศักดิ์สิทธิ์ และประสิทธิภาพอยู่ได้ หรือไม่ มากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับการใช้กฎหมาย หรือต้องใช้ถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์ หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นๆ ไม่นำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ด้วยอคติ หรือด้วยเจตนาอันไม่สุจริตเที่ยงตรง นักกฎหมายทุกคน จึงจำเป็น ต้อง รักษาเจตนารมณ์ อันแท้จริง ของกฎหมาย พร้อมทั้งรักษาอุดมคติ จรรยาบรรณ และความซื่อสัตย์สุจริต ไว้อย่างเคร่งครัดเหนียวแน่น กฎหมายจะได้ทรงความศักดิ์สิทธิ์ และประสิทธิภาพ สามารถอำนวยความยุติธรรม อันเที่ยงแท้ ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนได้สืบไป